เป็นคำข้าวแล้วเป็นทาทองทั้งคู่นะครับทาทองเดิมๆทั้งคู่นะทาทองเนี่ยมันมันพิเศษนะครับสร้างน้อยกว่านะแจกกรรมการนะครับ แล้วก็มีร่างซิวรีบอกวัดหนึ่งองค์พร้อมเลี่ยมแล้วก็ได้นี่ อยากได้มานานละช่วงนี้ไม่ค่อยได้เลย กุมารทองนะครับพิมพ์ใหญ่สอบปีสองหนึ่งนะครับเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยเลี่ยมส้มเดิมๆเลยเดิมๆแบบนี้เจอยากมากแล้วก็ได้พ่อชมปิดตาพ่อชม มาวัดบางปลานะครับก็คือปีสองสี่หกศูนย์เนี่ยอันนี้คือ หนึ่งในห้าเบญจภาคีปิพระปิดตาในไม่กพัดนะครับคือตอนนั้นประมงโหด ประมงแบบคนใส่กันเต็มอ่ะ นี่หลวงพ่อเปิ้ลเล็กๆแล้วก็มีพ่อกวยพ่อทาบนะครับอ่าหลวงพ่อทวดพ่อทาบอ่ะแบ่งไว้ให้ทุกองค์ครับเอาเลยนะองค์แรก ข้อคำข้าวก็ละกันเป็นคำข้าวมหาลาภรุ่นสองนะครับองค์แรกนี่ ก็มีทาทองนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยอันนี้ทาเดิมๆจากวัดเลยนะครับ พระสวยเดิมๆเลยแล้วคือ เนี่ยเห็นปะมีไข่ยุงด้วยก็คือพระเก็บแบบหิ้งๆเลยนะครับเก็บแบบบ้านๆเลยแล้วพระสภาพถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับสวยหน้าตาติดนะหน้าตาอ่าหลวงพ่อนะครับเหมือนรูปเหมือนแล้วก็หน้าตาชินราชก็ติดนะครับ คือผมคัดสวยมาให้ซองเนี่ย ถ้าทาทองแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะแบ่งพันห้าขึ้นนะครับจะพาราสูงกว่าไม่ทาเยอะ นะเพราะมันพิเศษสร้างน้อย กว่า อ่า เอาองค์ละพันสี่แล้วกันผมแบ่งให้ใจแยกได้พันห้านะครับเอาองค์ละพันสี่แล้วกัน นี่องค์ที่สองนะครับ สวยทั้งคู่เลย ยกคู่ต้องคุ้มพันสี่สองพันแปด สองพันแปดเอาไปสองพันสามพอ โอ้ยกคู่คุ้มจัดคือผมพยายามทำยกคู่ให้คุ้มนะพี่แต่โคตรคุ้มเลยอ่ะเปิดผิด <laughs> แบ่งให้แล้วกันพี่พี่คือต้องบอกก่อนว่าพระเนี่ยถ้าทาทองหายากครับพี่พี่พันห้านี่หาเช่าไม่ได้ด้วยจะบอกให้อ่ะจังหวะได้เขาเก็บบ้านๆนะครับได้มาสององค์ แล้วก็คัดส้มเด็กคะแนนนางซิวรีบอกวัดนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเลยองค์นี้สีเข้มดีด้วย นะบอกวัดก็คือเป็นคะแนนที่ออกวัดท่านเลยนะครับวัดหลวงพ่อกวยเลยนะครับเออก็คือไปปลุกเสกที่วัดราชนาดาแล้วเอาเอาพิมพ์มาราชนาดามาทอดพิมพ์ที่วัดท่านเองก็เลยเรียกกันบอกวัดนะครับจะตื้นๆกว่าแต่ว่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันเข้มๆแล้วก็ เป็นพระที่หลวงพ่อสร้างและปลุกเสกเองครับมันเลยนะใช้ครับและพระสูงกว่าวัดราชนาดาเยอะนะ อันนี้เอาไวๆเอาพันห้าครับพร้อมเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยพระสวยนะพระสวยพิมพ์เดิม กุมารทองปีสองหนึ่งเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับเลี่ยมส้มนิยม ตัวจริงเสียงจริงครับโห ไม่ได้เลี่ยมเดิมมานานแล้วเนี่ยเจอยากมาก อ่ะอันนี้เลี่ยมเดิมนะครับตรงตำราเลยแล้วเป็นอ่า แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่นิยมด้วยเอาสองพันเจ็ดครับเอาสองพันเจ็ด เอาสองพันเจ็ดครับพระสวยสมบูรณ์เลยไม่ลอกไม่อะไรเลยอ่ะ ก็แล้วก็ปิดตาหลวงพ่อชมวัดบางปลานะครับเอาไป เอาไปสองพันห้าละกัน นี่เอาไปสองพันห้าครับใครอยากได้นะองค์นี้มันได้สวยนะครับสวยคือ พระได้เดิมๆเลยอะเนี่ยดูดิดูผิวพรรณอะไรนะครับ เห็นปะเดิมจัดเราพระสวยดี เอาสองพันห้าแล้วก็นี่ หลวงพ่อเปิ้ลนะครับเม็ดแตงปีซีซี อ่าเม็ดเม็ดกระดุมมาไม่เขาเรียกเม็ดกระดุมนะครับเข้าไปเม็ดกระดุมปีซีซีนะครับแท้ทันนะหลวงพ่อเปิ้ลวัดบางพระนะครับใครชอบเล็กๆเอาไปให้เด็กๆห้อยนะครับเออ หรือไว้พกติดตัวนะครับเอา ร้อยห้าสิบรวมเดินทางให้ฟรีเออได้มันเบาก็แบ่งเบา โคตรเบาเลยเนี่ยเหมือนร้อยเดียวอ่ะเอออ่ะ แล้วก็ปิดอ่าแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อท้าวกระบอกขึ้นพึ่งปีศูนย์ห้าปูดทิมวันหานไลฟ์บุกเสกด้วยนะครับเอออันนี้เป็นร่างลายกระดานนะครับตรงตำราเลยนะลงหนังสือนะร่างลายกระดานเนี่ย อ่าเนื้อดำพระสภาพเดิมๆเลยเอาห้าร้อยรวมเดินทางฟรีให้กับพี่ๆจะแบ่งอยู่ประมาณห้าหกร้อยอันนี้สวยเอาห้าร้อย แล้วก็อันนี้อ่าพระศิวลีเนื้อว่านอันนี้ผมดีนะที่ว่าได้มาวันนี้นะครับไม่ได้มานานแล้วศิวลีเนื้อว่านแบบนี้นะครับ อ่าปกติผมแบ่งสองพันห้านะรุ่นเนี้ย องค์นี้ก็เป็นเนื้อดำด้วยปกติจะเจอเนื้อออกน้ำตาลอันนี้เนื้อดำเลยเป็นเนื้อว่านทั้งองค์เลยนะครับปีสองห้า สองพันห้าร้อยถึงสองห้าศูนย์เก้าก็ถือว่าเป็นศิวลียุคต้นๆเหมือนกันที่เป็นเนื้อผงว่านที่หลวงพ่อสร้างนะครับ อ่าออกวัดโฆสิตารามมีลงหนังสือเอาพันห้าพอ สับไหวให้ทุกองค์พี่ๆใครสนใจรีบทักข้อความละกันพี่ๆของดีมีน้อยครับก็วันนี้ได้มาเท่านี้แหละอ่ะใครสนใจรีบทักข้อความครับ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปด นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือใครอยากมาประมงมันๆใครอยากมาดูพระเวลาผมได้ไม่ลงไลฟ์สดนะครับเจอกันที่แอปฟ้านะครับบ้าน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 ฟ้านะครับอ่าตัว F เออก็เข้ามาเลยนี่จะมีไลฟ์สดประมาณสองทุ่มนะครับวันนี้สวัสดีครับ